สวัสดีครับ
ฮะ เรื่องของมึง อยากรู้ป่ะอันนี้คือ
เนี่ยมาทำเหี้ยอะไรสัตว์
โอ้
แม่งไม่อยู่ผมนี้ดีกว่าวะ
น่ะถามมัน
ผมนี่แหละเถื่อนดีไม่แต่ผู้ชายอ่ะ
พ่องตา เหวอเหี้ยอย่าเหวอไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์กูตีตีตีเขาทางชาย
อย่าเหวอเย็ดแม่
เฮ้ยพวกไป
ด่าแล้วหนีควายเอ้ย
พวกไป ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์กูจะตีตูดมึงในห้องน้ำชาย ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์กูจะตีตูดมึงในห้องน้ำชาย
ดูไม่รู้ว่าคน
อยากแต่งตัวกากๆว่ะ
เออ
ไปเลยหรือไปเลย
น้อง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  คนคุยเลยแก่คุยเย็นน่ะ เป็นขี้อะไรวะฮะเป็นขี้อะไรเป็นคุยเลย ฮะหน้าหนังหมา พ่อมึงไงหน้าหนังหมาคุยเหี้ยเพื่อนคุยมึง อีแม่มึงอ่ะอีหน้ามึงอ่ะควาย
ช่วยพี่ด้วย
ไปไหนไปไหนเนี่ย
นะ
เฮ้ย
ฮะอีหน้าหนัง
เอา ไป
ไปไหนได้
หมาคุยขี้หมาเกิดมึงอ่ะควาย
กูก็ปล่อยบอ
ใจมึงคนคุยเลยมึงอ่ะ ตีนแหลก
ก็ปล่อยบอ
ตายแมงบอก
โอ้ไม่ปล่อยไอ้นายหู
เอ้ามันอยู่ตรงที่ต่อยมวย
คอมึงอ่ะตายสาดหมา
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
เอ้า
เอ้ย
เอ้ามันอยู่ตรงที่ต่อยมวย
ตายหนาทิ้งผ่านสาดหมา
ไอ้ควายไอ้ควาย
คอมึงตาย
มันอยู่ตรงที่ต่อยมวย
ควายพอมึงอ่ะ
โอ้ยเถอะ
มึงสิควายมึงเอา
นอก
กูยังไม่รู้เรื่องเลยเหี้ย
ควายบัฟฟาโลมึงเอาควายควาย
ไปไหนไปไหน
ไอเด็ก
โง่ไอ้สัตว์ปัญญาอ่อนมึงมานี่ดิ
ฟังกูดิ
เหี้ย
มึงฟังกูไหมนี่
ใครโง่วะ
เหี้ยอะไรไปไหนฮะ
ไอ้โง่มึงมาไหนสว่างมานี่
เหี้ยอะไรไปไหน
ไอ้ก็ต้องกูดิเหี้ยมึงจะหนีไปไหน
หน้าหมา
รู้จักเปล่าบัฟฟาโล
สัตว์มึง
ชาติหมา
อ่ะบัฟ
เหี้ย
เอ้ย
ฟาโลอ่ะ
มึงจะร้องได้ไงมึงหนีไปไหนเหี้ยเฮ้ยสัตว์
ชาติชั่วคุย คุยไอ้หน้าหนังหมาไอ้เหี้ยหนีหาพ่อมึงอ่ะ
ออกป้าออกป้าออกเข้าห้องใหม่เข้าห้องใหม่
เมื่อกี้เป็นปีใหม่แต่แม่งมา
เข้าห้องใหม่เข้าห้องใหม่เข้าห้องใหม่ไอเด็กอะ
เฮ้ยกูอยากแต่งตัวใหม่ว่ะอยากแต่งตัวใหม่ว่ะ
ไอเด็กอะมีอยู่นู่นออกออกออก
ไป